อันนี้เป็นต้นมารังนะครับ ที่สวนลุงเหรก ปีนี้มันติดลูกปีแรกนะครับ ลูกไม่ค่อยติดนะ ติดมันติดแต่มันเหมือนลูกมันไม่ค่อยได้รับการผสมเกสรนะครับ อันนี้เป็นลูกสุด อันนี้เป็นลูกสุดท้าย นี่ เอ้ย ลูกสุดท้ายผ่ากินไปปอกกินไปแล้วนะครับ รสชาติก็หวานหวาน นะ แต่มันมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ ต้นมารัง ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นแล้วอาจจะไม่ชอบ กลิ่นจะไม่เหมือนจำปาดะนะครับ ไม่เหมือนทุเรียนกลิ่นแบบ ฉุนๆอีกแบบหนึ่ง นะครับ ต้นอายุหลายปีเลยนะครับ กว่ามันจะติดผล นี่มารัง